คืออยู่งานครับเนาะ บ่เห็นไปสุกับลูก ตามจริงอะจองตั๋วไปรับลูกแล้ว จองตั๋วเบิด5,000 กว่าบาทสิไปรับลูกมื้อนี้ แต่บัดนี้แม่เพิ่นพาไปกรุงเทพเผยได้ถิ่มตั๋ว
ต้องบอกว่าคู่นี้ค่ะก็ยังคงเป็นคู่ที่หลายคนจับตามองนะคะแม้ว่าจะมีการเลิกราไปแล้วก็ตามสำหรับคู่ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ค่ะแล้วก็นักร้องสาวชื่อดังอย่างแพรวพราวแสงทองที่ต่างคนเนี่ยก็ต่างทำหน้าที่พ่อและแม่ให้กับลูกๆค่ะซึ่งล่าสุดทางด้านของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะออกมาไลฟ์สดตอบคำถามที่หลายๆคนสงสัยหลายคนก็ว่าเอาทำไมช่วงนี้แบบเหมือนไม่เห็นไลฟ์สดกับลูกเลยล่ะแล้วผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ทำไมถึงต้องมีการนั่งรถทัวร์เนื่องจากว่ามันมีบางคนคุณผู้ชมคะเขาแบบว่าอาจจะไปนั่งรอรถอะไรแบบนี้นะคะเขาเห็นผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ที่สถานีเดินรถของบริษัทรถทัวร์แห่งหนึ่งก็เลยเกิดความสงสัยค่ะเกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะทางด้านของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยเขาก็ออกมาบอกแล้วนะคะว่าตามจริงเนี่ยเขาก็มีการจองตั๋วเครื่องบินไปรับลูกแล้วแหละจองไป 5,000 กว่าบาทเลยทีนี้แม่เขาก็คือแพรวพราวเนี่ยจะพาไปกรุงเทพก็เลยต้องทิ้งตั๋วเพราะแม่เขาบอกว่าแม่เขาเนี่ยก็จองตั๋วแล้วเหมือนกันทำให้หลายคนที่ได้เห็นไลฟ์สดดังกล่าวค่ะก็ถึงบางอ้อเลยนะคะแสดงความคิดเห็นบางคนบอกว่า เข้าใจละนางรู้ว่าบิ๊กเนี่ยจะไปรับลูกก็เลยรีบบินมารับลูกก่อนแน่เลยคิดไว้แล้วว่ามันจะต้องเป็นเหตุนี้แหละที่ทำให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ต้องนั่งรถทัวร์บางคนก็บอกว่าวันที่ 17 เนี่ยนางมีงานอยู่ที่มุกดาหารอยู่แล้วนะจะไปกทมทั้งครอบครัวก็วันที่ 20 แล้วแล้วจะเอานาริตะไปกทมวันนี้ทำไมบินกลับไปกลับมาทำไมแทนที่จะให้น้องเนี่ยมากับพ่อเลยทีเดียวบางคนก็บอกว่าอันนี้ไม่ได้เข้าข้างใครนะคะไม่อยากจะให้คิดในแง่ร้ายว่ามันเป็นการกลั่นแกล้งเราเนี่ยเคยได้ยินป้าแจ๋วพูดในไลฟ์สดหลายวันแล้วว่าแม่แพรวเนี่ยเขาจะเอาลูกไปกรุงเทพด้วยช่วงปิดเทอมเพราะว่ามีงานหลายวันแถวกรุงเทพอันเนี้ยทั้งคู่น่าจะไม่ได้คุยกันเรื่องนี้หรือเปล่าก็เลยจองตั๋วชนกันนะอาจจะเป็นไปได้ค่ะจริงๆแล้วเนี่ยทั้งสองคนก็คือรักลูกนั่นแหละอยากจะทำหน้าที่พ่อและแม่อยากอยู่กับลูกเหมือนกันทั้งสองคนอย่าดราม่าเรื่องนี้กันนักเลยอันนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นประเด็นที่หลายๆคนสงสัยนะคะว่าทำไมถึงนั่งรถทัวร์ทำไมไปไปมาๆอะไรแบบนี้ค่ะก็คือผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยเขาออกมาตอบเรื่องนี้เอาไว้อย่างชัดเจนแล้วล่ะค่ะ
ทั่ว ข่อยจะโทรหาลูกข่อยซื้อมือแต่ข่อยไปมันพูดมันเพี้ยนลงกว่านั้น คนห้ารังเจียโทรหาลูกบ่ต้องแบบพูดลำไรลำรีไรข่อยโทรกับบ่ได้ข่อยบ่ได้สิมานั่งโทรปุ๊บแคบแบบลงเฟซข่อยบ่ยังสั่นข่อยโทรแล้วก็แล้วข่อยบ่ได้มานั่งลงเฟซเจ้าก็บ่ได้บุงว่าข่อยโทรหาลูกหรือข่อยติดต่อลูกหรือข่อยอิหยังลูกบ่ ข่อยแวนมา คุยกับลูกทุกคำต้องเอามาลงเฟซหมดทุกอย่าง ทุกอย่างมันอยู่หลังบ้านก็ได้บางทีไม่ต้องพูดหมดทุกอย่างใช่ไหมล่ะรู้เรื่องเลย นั่นแหละครับ ผมหมดเลยเด็บนางทั่วมากเพราะว่า อันแม่เพิ่นว่าแม่เพิ่นจองตั๋ว ทุกกรรม แม่คนได้นางเกลืองจากกรุงเทพมาทับดูไปกรุงเทพ ข่อยก็เรียกว่าผมอยากแต่รอบหน้าก็ได้เดี๋ยวรอบนี้ ลูก ไปนะแม่ที่แล้วรอบหน้าผมก็จะรับมาให้กันนี่มาก็ให้ทำเป็นตารางดีกว่า ผมไม่เป็นคนมักแคปมักปวด แบบว่า คือโทรหาลูกบางทีผมไม่ได้แคปเมคือนานทีเขาจะลงอะนะ นานที